สวัสดีนักศึกษาอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับแลบวันนี้นะครับจะเป็นแลบสุดท้ายแล้วนะครับของสุขาภิบาลอาหารนะครับ แลบก่อนหน้านี้นะครับเป็นแลบตรวจวิเคราะห์หา Staphylococcus aureus นะครับในอาหารเนาะเป็นแบคทีเรียแกรมบวกนะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็น แบคทีเรียอีกตัวหนึ่งครับที่มีความโดดเด่นครับโดยเฉพาะในภาคใต้เนาะโดย ที่มักจะพบในอาหารทะเลนะครับโดยเฉพาะในซีฟู้ดเนาะจะเป็นแบคทีเรียแกรมลบอีกตัวหนึ่งครับแบคทีเรียแกรมลบรูปท่อนนะครับนั่นก็คือ Vibrio นั่นเองนะครับ นักศึกษาน่าจะเคยเรียนมาแล้วเนาะ Vibrio นะครับ เป็นแบคทีเรียแกรมลบรูปท่อนมีแฟลเจลล่านู่นนี่นั่น 1 2 3 4 เราเรียนมาแล้วแต่วันนี้ครับเราจะเอามาประยุกต์ใช้ครับกับงานสุขาภิบาลอาหารครับ โดยเฉพาะภาคใต้เนาะอย่างที่อาจารย์บอกก็คืออาหารทะเลนะครับมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Vibrio เองเนี่ยครับก็มักพบเจอในอาหารทะเลเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะทำการตรวจหานะครับ Vibrio species กันนะครับมี 3-4 สปีชีส์ครับใน ปลาหมึกนะครับในปลาหมึกนะครับวันนี้ตัวอย่างอาหารเป็นปลาหมึกนะครับว่าในตัว ปลาหมึกเองเนี่ยครับมี Vibrio อยู่หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอาหารดิบนะครับอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกนะครับโดยในวันนี้นะครับเราก็จะใช้เทคนิคเดิมครับจะเป็นเทคนิค pour plate ครับเนาะก่อนจะ pour plate เพื่อเพาะเชื้อดูครับเราก็ต้องทำ dilution ก่อนเนาะเจือจางตัวอย่างอาหารเราลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับเหมือนเดิมครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำแลบกันเลยดีกว่าครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแลบกันเลยนะครับตรวจหา Vibrio นะครับในตัวอย่างอาหารนะครับ ก่อนอื่นเนาะที่จะทำแลบนะครับเหมือนเดิมเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับโต๊ะนะครับหรือ bench ที่จะทำแลบก่อนเนาะเราก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ นะโอเค Vibrio เป็นเชื้อก่อโรคนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำแลบเชื้อก่อโรคเราต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับอาจารย์จะเริ่มจากการนะครับ ทำ dilution นะครับตัวอย่างอาหารเนาะวันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกสดเนาะ จะทำ dilution เหมือนเดิมครับที่ 10กำลังลบ1ก่อนนะครับจะทำ 10 fold dilution โดยวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างปลาหมึกอยู่ 25 กรัมนะครับเพราะฉะนั้น จะทำการเจือจาง 10 เท่านะครับจะต้องใช้ สารละลายนะครับวันนี้ใช้ PBS เหมือนเดิมนะครับกี่มิลลิลิตรนะครับคำถามเดียวกันเนาะกับแลบที่แล้วนะครับ ก่อนจะทำนะครับอย่าลืม label นะครับ ว่าตัวอย่างอาหารคืออะไรนะครับ ที่ค่าความเจือจางเท่าไหร่นะครับแล้วก็วันนี้วันที่ทำเนาะวันที่เท่าไหร่นะครับ label ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเสร็จสรรพเนาะ เราก็ทำการนะครับ ตัวอย่างปลาหมึกนะครับตัวอย่างอาหารเนาะวันนี้เป็นปลาหมึกสดนะครับก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ตัวอย่างอาหารลงไป25 กรัมนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ตัวอย่างตัวทำละลายเนาะสารละลาย PBS ลงไปนะครับ เพื่อที่จะนำไปนะครับตีปั่นนะครับตีปั่นผสมนะครับตัวอย่างอาหารของเราเนี่ยครับให้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะในการทำ dilution นะครับเดี๋ยวเราเอาตัวอย่าง อาหารของเรานะครับไปตีปั่นนะครับใน Stomacher นะครับเพื่อให้ตัวอย่างอาหารนะครับเป็นเนื้อเดียวกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปทำการเจือจางต่อไปนะครับก็ใช้ค่าเดิมนะครับ1 นาทีนะครับในการตีปั่นผสมนะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับให้เครื่องดำเนินการนะครับทำงานไปนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจาก1 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับแล้วก็เอาตัวอย่างไปเจือจางต่อครับ หลังจากที่เราทำการผสมนะครับตัวอย่างอาหารนะครับ ด้วยเครื่อง Stomacher แล้วนะครับตอนนี้เราได้ ตัวอย่างอาหารมาแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารของเรานะครับทำการเจือจางไปแล้วเนาะ10 เท่านะครับก็กลายเป็น10กำลังลบ1แล้วเนาะ จะก็จะเก็บตัวอย่างอาหารไว้นะครับ แล้วเราจะมาทำการนะครับเจือจางนะครับทำการเจือจางตัวอย่างอาหารนะครับลงไปอีกนะครับทีละ10 เท่าเนาะเหมือนเดิมครับอาจารย์จะทำการเจือจางตัวอย่างอาหารลงไปถึง10กำลังลบ4นะครับเราจะทำไปถึง10กำลังลบ4นะครับซึ่งวันนี้ พี่ยี่ก็เตรียม PBS ไว้ให้เราแล้วนะครับ ที่9มิลลิลิตรเหมือนเดิมนะครับถ้าอาจารย์อยากเตรียมนะครับตัวอย่างอาหารนะครับทำการเจือจางลงไปนะครับ10 เท่านะครับ จะต้องดูดนะครับจากตัวอย่าง10กำลังลบ1เนี่ยครับ ไปยังหลอดต่อไปเนี่ยครับเพื่อให้เป็น10กำลังลบ2เนี่ยกี่มิลลิลิตรนะครับกี่มิลลิลิตรเนาะ นะครับ เหมือนเดิมครับก็ทำการนะครับเจือจางนะครับเจือจาง ตัวอย่างอาหารทำการเจือจางตัวอย่างอาหารเนาะ โอเค เราก็จะทำการดูดนะครับ ตัวอย่างอาหาร ที่10กำลังลบ1นะครับ10กำลังลบ1มานะครับปริมาตรเท่าไหร่ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็ นำตัวอย่างอาหารนะครับใส่ลงไปนะครับใน PBS นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้จาก 10 กำลังลบ1นะครับมาเป็น 10 กำลังลบ2แล้วนะครับก่อนที่จะเอาไปทำการเจือจางต่อนะครับเราก็ทำการนะครับผสมนะครับโดยใช้ Vortex นะครับเพื่อให้ตัวอย่างอาหารนะครับกับ PBS นะครับเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวเชื้อนะครับที่อยู่ในอาหารของเราเนี่ยกระจายตัวทั่วๆเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการนะครับเจือจางนะครับที่ 10 กำลังลบ2นะครับไปที่หลอด 10 กำลังลบ3นะครับ จะใช้ปริมาตรเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ตั้งไว้เป็นคำถามเหมือนเดิมนะครับ ต้องการเจือจางเนาะ ต้องการ ทำการเจือจาง10 เท่านะครับต้องการทำการเจือจาง10 เท่า จากความเข้มข้น 10 กำลังลบ2นะครับ ไปยังให้เป็น 10 กำลังลบ3ใน PBS ปริมาตร 9 มิลลิลิตรนะครับ จะต้องทำการดูดตัวอย่างนะครับมาเท่าไหร่นะครับ ทำเหมือนเดิมครับหลังจากที่ เตรียมตัวอย่างอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะทำการเจือจางต่อไปนะครับเราก็ทำการ vortex นะครับผสมก่อนนะครับ หลังจากนั้นจาก 10 กำลังลบ3นะครับ จะทำการเจือจางเนาะไปยัง 10 กำลังให้เป็น 10 กำลังลบ4นะครับใน PBS ปริมาตร 9 ml เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเจือจางไปเรื่อยๆเนาะจาก10กำลังลบ2เป็น10กำลังลบ3นะครับจาก10กำลังลบ3ไปเป็น10กำลังลบ4นะครับเราก็จะเอาตัวอย่างจาก หลอดใน10กำลังลบ3เนาะ ใส่ลงไปในหลอด PBS ที่เตรียมไว้เพื่อทำให้เป็น10กำลังลบ4นะครับ ครับตอนนี้เราได้ตัวอย่างอาหารครบแล้วนะครับที่ความเจือจางนะครับ10กำลังลบ1ลบ2ลบ3แล้วก็ ลบ4นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ pour plate กันนะครับเพื่อ เพาะเลี้ยงเชื้อครับให้เชื้อที่ คาดคิดว่าปนเปื้อนอยู่ในตัวอย่างอาหารเนี่ยครับได้เจริญเติบโตขึ้นมานะครับซึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง ตัวอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับแบบพิเศษนะครับเป็น selective agar นะครับที่เอาไว้คัดแยกนะครับ แบบจำเพาะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เชื้อแบคทีเรีย Vibrio species นะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างอาหารเสร็จแล้วนะครับทำการเจือจางตัวอย่างอาหารเสร็จแล้วนะครับ10กำลังลบ1 10กำลังลบ2 10กำลังลบ3แล้วก็10กำลังลบ4นะครับเราก็จะทำการ pour plate ต่อเนาะโดยที่จะเอาตัวอย่างอาหารนะครับที่ค่าความเจือจาง10กำลังลบ4 10กำลังลบ3แล้วก็10กำลังลบ2นะครับมาทำการ pour plate นะครับก่อนที่จะทำการ pour plate นะครับอย่าลืม label นะครับ label ข้อมูลนะครับว่าตัวอย่างอาหารตัวนี้เป็นอะไรนะครับที่ค่าความเจือจางเท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมระบุวันที่ครับว่าเราทำแลบวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะได้มาอ่านผลนะครับ ตอนนี้เรา label ไว้นะครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์ก็จะทำการ pour plate นะครับแบบ duplicate นะครับทำซ้ำนะครับ2ซ้ำนะครับเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับของตัว โคโลนีที่ขึ้นบนอาหารนะครับครับ เดี๋ยวเรามาทำการนะครับหยอดตัวอย่างอาหารนะครับลงไปใน plate เนาะเพื่อทำการ pour plate นะครับก่อนที่จะทำนะครับก็ทำการนะครับ vortex นะครับตัวอย่าง อาหารของเราก่อนนะครับให้เชื้อมันขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ นะครับใช้ pipette เนาะในการดูดตัวอย่างอาหารขึ้นมานะครับ นะครับในการ pour plate เราจะใช้นะครับตัวอย่างอาหาร ปริมาตรเท่าไหร่นะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับอาจารย์จะต้องดูดมาปริมาตรเท่าไหร่นะครับในการทำ pour plate นะครับถ้าใครตาดีก็แอบดูสเกลที่ pipette ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ดูตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับก็ drop ตัวอย่างอาหารนะครับลงไปใน plate นะครับ plate เปล่าเนาะ เพื่อที่จะเตรียมนะครับเตรียมผสมกับอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับแล้วก็จะทำการ pour plate ต่อไปครับ หลังจากที่เราทำการนะครับ หยอดตัวอย่างอาหารนะครับลงไปใน plate เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการ ผสมนะครับตัวอาหารเลี้ยงเชื้อเนาะลงไปใน plate นะครับแล้วก็ทำการ หมุนนะครับหมุน plate นะเพื่อทำการผสมนะครับโดยใช้เทคนิค pour plate นะครับก่อนที่จะนับจำนวนโคโลนีที่ขึ้นนะครับ ครับก็ตัวนี้เนาะเป็นนะครับอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ chromogenic agar ตัวหนึ่งนะครับชนิดพิเศษนะครับที่ไว้ใช้ในการ select นะครับเป็นการจำแนกนะครับ Vibrio นะครับ เดี๋ยวลักษณะโคโลนีที่จะขึ้นนะครับสปีชีส์ที่จะขึ้นนะครับเดี๋ยวจะโชว์อยู่บนมุมขวาตรงนี้นะครับว่าถ้าเป็น สายพันธุ์นี้นะครับ Vibrio cholerae จะให้ โคโลนีสีอะไรนะครับถ้าเป็น parahaemolyticus จะให้โคโลนีสีอะไรนะครับ ต่อไปก็จะ pour plate เนาะ ครับนักศึกษาก็ ผสมใส่ตัวอย่างอาหารเลี้ยงเชื้อลงไปเลยครับ โดยประมาณนะครับ 20-25 นะครับมิลลิลิตรเนาะอย่างที่เคยทำนะครับ เทลงไปนะครับให้ตัวอย่างอาหารมาบรรจบครบกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ pour plate เนาะ pour plate ก็คือการ หมุนเพื่อผสมเนาะการผสมนะครับ นักศึกษาอาจจะผสมหมุนทางซ้ายนะครับหรือว่าจะหมุนทางขวา นะครับ5รอบหรือ10รอบนะครับ แล้วก็ไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะครับ แล้วก็ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างนะครับข้อระวังนิดเดียวครับอย่ารุนแรงนะครับให้อาหารเลี้ยงเชื้อกระเฉาะขึ้นมานะครับที่ฝาเพลทเนาะเพราะว่าเราต้องการให้ตัวอย่างอาหารกับอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยผสมนะครับเป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่อาหารของเราเนี่ยครับจะแข็งนะครับแล้วก็เชื้อเขาจะได้เจริญเติบโตขึ้นมานะครับบน ตัวอาหารเลี้ยงเชื้อแล้วเราก็จะทำการนับนะครับนับจำนวนโคโลนีนะครับที่ขึ้นนะครับบนอาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัว chromogenic agar ตัวนี้นะครับก็คือมันจะให้ลักษณะโคโลนีที่เป็นสีขึ้นมานะครับสีขึ้นมาถ้าเป็น Vibrio cholerae นะครับจะให้สีอะไร Vibrio parahaemolyticus จะให้สีอะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่เราบ่มเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากที่เราทำการ pour plate เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้ตัวอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยครับแข็งเนาะเซตตัวนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปบ่มนะครับที่ ตู้ incubator นะครับที่ 37 องศาเนาะ24 ชั่วโมงนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันครับว่าตัวโคโลนีที่ขึ้นนะครับบนอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดนี้ครับ plate ที่เราเตรียมไว้วันนี้นะครับจะมี Vibrio species ขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าเชื้อขึ้นนะครับโคโลนีขึ้นมานะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าจะมีลักษณะโคโลนีที่เป็นสีสีสีเนาะอย่างน้อย 3 สีก็คือเป็นสีฟ้านะครับ สีชมพูนะครับ แล้วก็โคโลนีสีขาวนะครับ สำหรับโคโลนีสีฟ้าเนี่ยนะครับจะเป็น Vibrio cholerae นะครับหรือว่า Vibrio vulnificus นะครับมี2สปีชีส์นะครับที่จะให้ลักษณะโคโลนีเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะครับเขียวอมฟ้านะครับ ส่วนโคโลนีสีชมพูนะครับจะเป็น Vibrio parahaemolyticus นะครับตัวนี้ก็จะเป็น pathogen ที่ก่อโรครุนแรงนะครับในระบบทางเดินอาหารนะครับจะสร้างสารพิษนะครับจะถ้ารับสัมผัสเข้าไปนะครับก็อาจจะเกิด อาการ bleeding ได้นะครับเนาะก็คือมีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับเลือดไหลปนเปื้อนออกมาด้วยนะครับส่วนลักษณะสุดท้ายครับลักษณะสีขาวนะครับจะเป็น Vibrio alginolyticus นะครับจะมีลักษณะโคโลนีสีขาวๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่า จะมี Vibrio species ขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ามี Vibrio species ขึ้นในอาหารเลี้ยงเชื้อวันนี้นั่นหมายความว่าตัวอย่างอาหารของเราวันนี้นะครับมีการปนเปื้อนนะครับมีการปนเปื้อนของ Vibrio species นะครับ เนาะก็สำหรับแลบสุดท้ายนี้นะครับแลบ Vibrio นะครับก็ มีประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนจะ จินตนาการภาพออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิด เรียนปกติเราค่อยมาทำแลบกันครับนักศึกษาก็ สำหรับสุขาภิบาลอาหาร ประเด็นทั้งหมดที่เรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับทางเคมีชีวภาพกายภาพ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับหวังว่านักศึกษาจะ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับในวิชาชีพของตัวเองต่อไปครับสำหรับวันนี้หมดแล้วครับขอบคุณครับ